มิมากองมกุฏาจารวิเดชมันหนักขนาดไหนมัชิมาก็อย่างนั้นให้ถึงกันถึงกันนั้นนั่นเดียวมัชิมาเราอยากมัชิมาของวิเดชมาใช้เลยถ้าเราจะต้องการแต่มัชิมาพระเจ้าให้เรืองถึงความหนักเบาของเราที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้านขนาดไหนภายในจิตต้องใช้อุบายทรมานมันจนให้ถึงกันนั่นแหละถึง มัติมาเหมาะกับการฆ่าจิเลสประเภทนั้นๆมัตติมาที่มาที่โลกหมายกันก็คือความที่เกียดอ่อนแอนขนาดนี้พอดีพอดีอพอดีนะมัตติมากิเลสมันจะไม่พอดีไงมัติมาคงทําไม่เป็นนะควรจะตายว่าว่ามันลงไปควรจะอะไรมอ่วผมมั่วมันลงไปตามการตามเวลาตามสถฐานที่ตามเหตุการณ์ที่ผลจะทําอย่างนั้นนั่นนั่นแหละเรียกมัติมา หนึ่งมัชฌิมาวิเดชอย่างที่เราท่านเ,เห็นกันนี้หนึ่งมัชฌิมาวิเดชสร้างทำไปบ้างเยอะมากเพราะว่ามันเพินมไปผู้ใจต้องนำมัชฌิมาเนี่ยวิเดชมันเอาดวงผู้ใจมาใส่เข้าไปแล้วมันอยู่ข้างหลังนั้นแล้วมันขึ้นปลิ่นบนหัวคนบนหัวใจคนแล้วบนหัวนบนหัวคำว,ว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริง ตือถือนำมาปฏิบัติต้องแยกมาต่างประเภทให้เหมาะกับะดินิสัยของตนที่จะนำไปใช้วิธรรมะคาว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุกิคืออย่างเยี่ยมเด็ดขาดสหรับผู้ที่นำมาปฏิบัติก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามการเวลาหรือตามเหตุการณ์สถานที่ที่ควรจะใช้ธรรมะประเภทนั้นๆให้เหมาะกับกิเลสที่มีภายในจิตใจขงตนไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแก้กันไม่ได้ควรจะหนักแต่เราไปเบาเสียมันก็ไม่ได้ควรจะเบาแต่ไปหนักอันนี้มันก็ไม่ถูกก็เหมือนก็เครื่องมือทํางานนั่นเองงานประเภทใดที่ควรใช้เครื่องมือชนิดใดในช่างต้องทราบเองควรจะหนักจะเบาจะใช้เครื่องมือประเภทใดให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ นายช่างเขาก็ทราบมันงเขาเองนี่เราเป็นนายช่างขั้นับ,บเราเราควรจะสร้างในตัวนี้ในตัวเองขนาดไหนที่จิตมันดื้อดึงขนาดเวลานั้นละ่ะเอาให้หนักขนาดไหนที่มันอ่อนโดนลงไป,นนไปแล้วมันย้อนลงไปแล้วปฏิปทามันก็ต้องต้องย้อนยานลงไปตางคัหนักทำเข้าขั้นละเอียดคือควรจะส่้างความละเอียดก็ต้องส่้างขวามละเอียดจะไปผ่าผลนั่นก็ไม่ได้มาหารู่ในตัวเองนั่นแหละ ถึงเวลาเด็ดมันก็เด็กถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าหย่อนด้วยความอนแอหย่อนตามความเหมาะสมที่ควร้ายในการนั้นๆกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตนคือพิเล่มีเพียอการปฏิบัติเหมาะสมเว,ว่ามั้นม,มีถมาได้ผลไปโดยลำพังถึงขนาดที่จิตมันมันหมอบราดลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักเนี้ยขนาที่มันหมอบราดเราไปเจอตามตีมันยังไงมันหมอบราดลงเข้าสู่ความนงบแล้ว ก็เป็นผลนั่นเองแล้วก็ชมผลสะเวทผลนั้นจนกว่ามันจะแสดงตัวงมาอีกในท่าไหนพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนค่อยตามไปอีกน่ะนี่ยกตัวอย่างคือกณะจิตที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่อยงเอาจรนเอาจางจนถึงเหตุถึงผลประจักษ์กันภายในใจิตใจจนกระทั่งถึงเก้าอยู่ความราบภาพแล้วจากนั้นมันก็ต้อง ่อยให้เป็นเช่นั้นไม่ไปแตะต้องอะไรเลยะเป็นผลเกิดขึ้นมาจากการทรมานอย่างหนักเวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิก็สวยผลในขณะนั้นความสงบความสว่างสวยจะแสดงอยู่ในตัวไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรเราจะไปทรมานอะไรในขณะนั้นดวมสติปัญญานี้ก็ทราบกันอยู่เท่านั้นไม่ทำงาน เป็นความสามารถพผดีตอนนั้นพอจิตถ,ถอยออกมาแสดงอาการดื้อดึงฝ่าฟุนอะไรต่อไปอีกนั่นแหละที่เป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกิเลสที่มันแสดงขึ้นมานี่เรียกว่าความเหมาะสมกิเลสก,ก็มีหลายประเภทธรรมะก,ก็มีหลายขั้นผู้ที่นำมาปฏิบัติก็ให้เลือกเอาตามกิเลสันขสงตนที่เห็นว่าเหมาะสมกับธรรมะนั้นๆ ที่จะนำมาีิเลตมาแก้กิเลสประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ที่อีกอันหนึ่งครูวาอาจารย์ที่ท่านเคยหนักตามสลิีนิสัยของท่านมาอย่างไรเวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั่นแฝงมาด้วยหรืออย่างเด่นก็มีไม่ต้องเพียงวอาแฝงมาด้วยต้องเป็นนิสัยของท่านมาการที่ท่านจะแสดงให้คนทั่วไปฟังเรืกมาญาติ อันเหมาะสมดีงามนั้นเป็นไปต,ตามเรื่องของบุคคลการแสดงในวงใกล้ชิดเฉพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นท<า>่าน<า>จะแสดงอย่างเป็นเน็ดเป็นหน่วยอย่างเผ็ดร้อนมีมีแสดงว่านิสัยของท่านท่านเคยปรึกทรมานที่เลสหรือปราบปรามที่เลสท่านปราบปรามมาด้วยอุบายด้วยวิธีการอย่างนี้นถึงการที่จะมาสอนมุกิต องหาที่ปฏิษาอบรมเฉพาะอย่างยิ่งคืนคนักปฏิบัติด้วยกันล้วนท่านจะแสดงให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเอ็มภูมิของท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไรแต่มรนนาลูกศิษที่ไปรวมศึกษาเวลาทแยกแยะไปทําคนหนุ่มมากเป็นประชาชนที่ไปเกี่ยวข้องท่านก็แยกแยะไปมห้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเ่าเป็นบางการ คีอเป็นเรื่องนิสัยของท่านจริงๆก็แสดงในวงใกล้ชิดนั้นจะได้เห็นดวดลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ยอดธธ้อนพิจารณา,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 าถึงปฏิบัติการหนหนองท่านมาตั้งแต่ก่อนเมื่อคั่งท่าน่าเป็นครูบาอาจารย์ท่านมีวิธีการอย่างไรก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั่นเองอย่างเผ็ดร้อนเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายเ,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 เข้าว่าเลยนี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจิงมากแถวนิสัยนั้นมาใช้ เ,เพราะนิสัยนี่อยู่กับตัวเองออกได้ง่ายๆอย่างอื่นเึ่นวัฒนนิสัยมันก็ต้องมีการดัดแปลงไปตามสิ่งที่มันเกี่ยวข้องเป็นทั่วการเพื่อเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสัยอย่างนิสัยเป็นหลักเสมอไปแลกได้เต็มเม็ดเต็มหน่อยถ้าเป็นตามนิสัยแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่อยคำว่านิสัยนี่หมายถึงว่าพื้นเพแห่งจีิยามาญาตา พฤตการแสดงออกอเ,เป็นอัดจนทมพอเป็นอีกแง่นที่นํามาแสดงนั้นท่านปฏิบัติอย่างนั้นท่านรู้จริงเห็นจริงด้วยวิธีการอย่างนั้นท่านออกแสดงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันถึงใจทั้งผู้แสดงด้มดถึงใจทั้งผู้ฟังถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนจะเด็กคือมันไม่มีอะไรสงสัยฟังแล้วมันถึงใจถึงใจทุกอย่างแล้วไม่มีสงสัยกําลังใจมันก็มีมาเอง เราที่จะนําไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้นทุง้าที่จะเด็ดก็ให้เด็ดมี่จะอ่อนหย่อนยานลงไปตามสภาพของถ่านของขันของจิตใจล้วก็อ่อนไปตามสภาพตามการตามเลยนจิตใจของเราเรียกร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอ เพราะถูกฆ่าศึกกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนที่ถูกบังกดขี่บังคับเรียกร้องครับความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันมันไปเจออันตราย,ยัะไงมีใครจะฆ่าจะฟันจะแย่งจะจีงอะไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นธรรมนานี้จิตใจที่ถูกกดขีบ่บังคับจกฆ่าศึกคือที่หอห่ทั้งหลาย ก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกันเราจรึงไม่ควรนอนใจเมื่อได้รับการเรียกร้องจากที่มาจากจิตซึ่งถูกที่เดเย,ยียบย่ำทำลายจึงควรหาบายช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละหดูวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้พึ่งพิงอิมภาศัยจิตนี้ไปตลอดการไม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกัน เป็นติเปียงจิตญานหนึ่งที่เรียกว่าเราอันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้นเวลาสรุปความลงไปแล้วก็คืออันเดียวกันจิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกันจะต,ต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิตเมื่อจิตเรียกร้องับความ่วยเหลือจากเราเราจรึงไม่ควรนอนใจให้ความ่วยเหลือจากจิตเป็นเต็มความสามารถตลอดไป ิจจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลําดับลําดับจนกระทั่งถึงผ่านพ้นบุปสรรั์ไปได้โดยสิ้นเชิงทีนี้ความสุขความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับมีเป็นหลังใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูอาจารย์เขาเป็นผู้แนะนํงสอนโดยวายต่างๆและนํานั้นจะช่วยตัวเองในขณะที่ปังก็เกิดผลเกิดประโยชน์มีเป็นชนิดหนึ่ง เราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหรือฝึกฝนทรมานเราเราก็นำไปทำให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สำคัญอีกท่าน,นคืออุบายที่ผลิตขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตอนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตอนคนอื่นหยิบยื่นให้อย่างนี้ย่อมมีขาดเขินงบคล่องเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่หยิบยื่นให้ผมไม่ไม่ทราบจะกินอะไร จะใช้อะไรตัวไม่มีสติปัญญานำออกมาใช้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความสลาดทั้งตอนุวาจสติปัญญาที่ครูวารจ์แนะนำสอ,สอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่สังงลวยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนำอุบายวิธีนี้ไปผิดขึ้นให้ได้บอกได้ผลมากมากขึ้นโดยยหนากถ้าเกิดขึ้นในการผิดโดยอาศัยครูวารจัเป็นท้นทุนให้อุบายแล้ว เราก็ไม่จนเกอกจนมุงถึงคราวจาเป็นจําใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งไข่น่ะหยดที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตตภาวนามาพอสมควรแล้วถึงคราวจาเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งไข่ิยดประวัติเข้าภายในทันทีม,มันพึ่งไม่ได้จะพึ่งไข่ไข่ก็ตายเต็มตัวหวังความตายเต็มตัวสติปัญญาแม้จะมีเต็มภูมิก็มาช่วยกันไม่ได้นะขณะนั้นต้องเป็นเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่ พราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามติดตั้งแต่บัดนนี้ที่ยังไม่สายเกินไปให้มีสติปัญญาเท่าเทียมกับกลุมายาของกิเลสที่มาสแสดงอยู่ในขณะนั้นๆเฉพาะอย่างยิ่งในขณะตายตัดโลกกลัวกัน,เร,น,กรเ,น,กนเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตายเพราะฉะนั้นเราจึงต้องพุ่มเทปล,ลังสติปัญญาลงให้ทันกอุกไปของกิเลสที่กลัวตาย ถ้่เกิดความกล้าหาญและรู้ความริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวเราเมื่อมยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเมื่อลูกเข้าถึงความริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็คิงไปหมดไม่ทราบจะไปหากลัวอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะตายก็ทราบแล้วว่ามันตายไปยังไถึงเรียกว่าตายนี่รู้ชัดเจนมันกระทั่งถึงความสลายแห่งดินน้ำลมไฟไม่ลงไปตามสภาพของมันมันไม่เห็นมีความจะทกระทรมานในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุไรเรา ใจซึ่งเป็นของไม่ตายแล้วไปสู่ธานหว่นไหมายกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเลยว่าเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็ธาตุขันมันไม่โง่มันก็มาโง่อยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของเองแล้วต้องผิดความฉลาดให้ทันกับธาตุกับขันกับตัวเองคือกิตกนมายาที่เกิดขึ้นจากกิจทงให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันจะกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่เรียนธรรมก็คือเรียนความจริงที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้ง่านท,ทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงล้วนๆถ้าสถิปัญญาได้ ผิดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ที่มีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหว,วกันต่างอันต่างจริงอยู่สมายเป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิมในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงอันก็เป็นความจริงอันหนึ่งตายก็มีความจริงอันหนึ่งเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันโยกย้ายไปมาเท่านั้นเองทันว่านิจังนิจัง การแปลสภาพตัวของตัวนิจจังเองมันไม่ทราบว่ามันเป็นนิจจังมไม่ทราบเป็นทุกขังไม่ทราบเป็นอน,นัตตานะก็คือจิตผู้นี้แหละไปให้ความหมายเขาว่าเขาเป็นนิจจังทุกขังอนัตตาตัวหลงอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือตัวจิตนี้ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งน,นั้นด้วยทั้งจิตผู้ไปเสกสังต่างๆไปจาขันหมายต่างๆให้รู้ตัวเองอีกด้วยเมื่อต่างรู้ทั้งภายนอกภายในแล้วนั่นแหละมันถึงไม่กระทบกระเทือนกัน อะไรจะเป็นจะตายจะอะไรจะโยงไย้เปลี่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบตามความจริงของมันสบายเรียนทําเรียนเพื่อความสบาย<ม>เพื่อความเพื่อความหลอกแก้ความหลอกลวงที่เกิดอยู่ภายในจิตทั้งตนไม่มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มถุนกั้นเราต้มถุนเราจริงต้มถุนมากยิ่งกว่าสิ่งภายนอกมาต้มถุนหลอกนี่ตลอดเวลาเราไม่ทราบว่ากุญมยานี่คือเรื่องหลอกตัวเองล้นล้วน การเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตนของสิ่งนั้นของสิ่งนี้มันก็สบายธรรมะพ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองทิงที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียดับใจไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจท่านเรียกว่าพ้นพ้นตรงนี้นะ ถ้าจะโดดขึ้นไปโลกนั้นพระทิศพระจันทร์อังคารที่ไหนล่ะนั่นเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงอย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหนมันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้นอืมันหลุดจากกันไปมันเหมือนกับมืดสว่างเนี่มืดมันมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อยูดเกิดในที่แห่งเดียวกัน ความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องก็เหมือนกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นฮะพ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมสุขนี่ยมันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันท่านนันเองไม่อยู่ที่ไหนรู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สําคัญมันหมายปลาฐานกาลเวลาเดี๋ยวตะคุบเงาไม่ตะคุบเงาบอกก็รู้เงาก็รู้ เป็นคุบอะไรทั้งตัวก็ไม่แต่คุบทั้งเงาก็ไม่แต่คุบอูสมยัยที่ว่ารู้รอบมือนัง่งตะวันเที่ยงตรงศีรษะแล้วแล้วมันไม่มีเงามันรอบตัวหมดมนี่เมื่อปัญญารอบจิตแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลสมันก็หมดไปปัญญารอบตัวม,มันอยู่สมยัยเนี่ยธว่มพ้นโลกโลกหมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ย ที่นี้โลกแห่งสมมุติมันครอบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกนั่นอว่าโลกแก่ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมนวลๆแข่งขันกัน,สนสมาหาให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้นทางก็ยังดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมาก ำหรับผู้ท่องเทียนนามาตัดองสารขอจงยึดหลักศิษให้ดีปฏิบัติอบรมจิตใจให้มีหลักมีเกณฑ์ไปไหนท่านหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิตกวิจารณ์ในการเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลักอย่างความดีประจําตนนั่นแหละถาม่มีอันนี้แล้วจะกลัวท่านแล้วก็กลัวจะยิ่งเป็นการทําลายประเด็นซ้ําเข้าไปอีกกลัวจะไปเกิดที่ไหนกลัวจะไปตกนรกกลัวจะเป็นทุกข์เป็นร้อน แต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความชั่วหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยอย่างนี้กลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีงคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความหวังของตนว่าไม่ต้องการได้รับความทุขแต่มันก็ต้องทุกข์โดยดีทางเหตุผลนล้วเราต้องรีบแก้ไขเราเช่นธรรมนี้่านสวดกุชลาธรรมาฟังเสียตั้งแต่ยังไม่ตาย แปลว่าอะไรกุศลธรรมมาตายแล้วไปสวดกันเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเราเอย่ยไม่อย่างนั้นไม่ใช่นะก็จะมากกว่าตามสวดถ้ามันเต็มใจของเราเนี่ยกุศลธรรมมาแปลว่าอุบายของความฉลาดเอาผลิกขึ้นมาให้มันเกิดความเดียวฉลาดท่านกับพิเรศที่เป็นความโง่เขลาทาผลให้โง่เขลาก็คือพิเรศกุศลคือหมาทั้งหมากุศลได้แก่บความฉลาดแก้ความโง่อยู่ภายในจิตใจมาแล้วกุศลน้กกุศลาก็ต่างตายแล้วมันแสนสมัย มันต้องพยุกตอะไรอต่ผู้ประสวกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรไปสวดกินเงินยินทองก็โอ้ปังเกิดประโยชน์เฮ้อเบงั้นจริงนี่กุศลาธรรมมากระดูจิตั้งตัวเองมันฉลาดหรือไม่เวลานี่อากุศลาธรรมามันมีโง่อยู่ในติดใดบ้างภายในจิตนี้เฮ้ออัปยากตาทำมันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางคิดอะไเป็นกุศลคิดอะไนเป็นอกุศล มันบริสุทธิ์แล้วมันก็นเป็นอริยากตธรรมเหมือนกันถ้าเราจะจะแยกสมมติไปตรงนั้นแต่กินเราธรรมดามันเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นธรรมหลายประเภทน,นี่หลาลำใหญ่อยู่ที่กุศลธรรมะกุศลธรรมะอริยากตธรรมะภา,ายในตัวของเรานี้ทั้งนั้นสร้างให้พอกุศลธรรมะให้ตัวให,ห,หม้มันพอใช่ตายแล้วนิมนต์พระมามาติกค้าก,กุศาลาหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมกันว่าเขาทำกันมาอย่างนั้นแหละ เหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ค่อยได้หลักฐานในเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุศลธรรมมาภายในตัวเองนี่นี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระุเจ้าไม่ผิดการสร้างกุศลธรรมาารมาแก้อกุศลธรรมมาภายในตัวเองแก่ของนี้สร้างของนี้ในเทศเสมอเนี่ยใครจะมามากกาตามมึงที่เทศในจุลนุชน้องมากพรอไปสัมผัสเรื่องนี้เอาใหญ่เลย <c oughs> เวลาหลงตาบัวตายนั้นยิ่มะาไปเที่ยวกว้านาข้างไม้ลาบากลำบลำนท่านนะมากุศลารรมากุชศลาธรรมาหล,ลังหลงตาบัวตายแล้วน่าวเออตายแล้วตายท่งหลงตาบัวตัวพยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยดัาดับจ,จนเต็มปฏิกําลังความามาถ้ามันจะจมก็ให้มันจมไปเออ้าความฉลาดเหตนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสู่กุศลาแไม่เกิดประโยชน์วัวงนี่เลยตะกว,นท,ทวนท่า,ทมา,านมาทําทไมพระตะกวนพระธรรมขันวันสร้างไปให้มันพอ ่เวลามีชีวิตอ,อยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วไปเที่ยวกว้านนภะตามมาตาม,มามากุศลาทำมายุ่งไปหมดในส่วนมาทางก็มีแต่พิธีนะ,ะให้พวกนั่นแหะสับปลุลงปเลเลอะเขาจัดนั่นจัดนี่ตั้งแม่ตั้งแต่ผ่าไครที่วอนอะไรก็้เขาจัดแล,แล้วเราก็ดอมดอมมาถวายเท่านั้นเป็นพิธีอันหนึง่งเอ้ยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง,เอง,เองที่จะทำแสดงความพอ,อ,อพอใจด้วยตัวเอง เป็นสมบัติของตัวเองเป็นเจ้าภาพเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกระวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพิธีมันเรื่องนี้แต่เรื่องพิธีทั้งหมดทีนี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พิธีมันเหยียบย่ําทําลายอยู่กับหัวใจของคดเพราะเราวรจะแก้ที่ตรงนี้แก้ให้พอพอเมื่อมันพอในใจแล้วรู้เองอในงานสมหลวงพอบัวนี่ก็ททาให้คนเห็นเพราะ โเมืองทยแล้วนี่สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นมีตายแล้วยุ่งกุจลามาติกากันยุ่งไปหมดเลยดีไม่ดีดหออพิธรรมมาตั้งกึกลงไปสวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่ทราบวิธรรมหมายความว่าไงสวดกันวันทั้งค่ำคืนยังรุ่งนี้จะเสียงอึกทึกขคือโคลมหาความสงบสงัดที่จะเป็นไปก็ความสงบเ,ย,งเย็นใจก็ไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเองเลย เวลาพระท่านมาก็มาอา้าวหลักที่ถูกต้องจะบางสกุลเอาบางสกุลท่านใครมีศรัทธาอะไรเาบางสกุลเสร็จแล้วจะถาสัพีให้พออเนี่เหมาะเหมาะมถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นจริงด้วยสาัางอย่างนั้นให้ทหําอย่างนั้นไม่ให้ทำอย่างอื่นให้โลกได้เห็นนีมันเป็นเรามีแบบนี้ฉบับของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสุ่มๆดาวๆถึงแม้จะป่าก็ตาม มีหลักมอีอย่างนั้นน่ะทําอะไรต้องมีเหตุมีผลมีหลังมีเกณฑ์จะเอาตัวตซนีมาเยี่ยบข้าทำลายศาส,สนาจะเหลือแต่ชื่อความจริงจะไม่เหลือนี่่วางมีศาส,สนาทุกทีเป็นมดเป็นบ,บ้านเต็มเมืองไปที่ไหนกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่มีนี้แต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมือง นี่ถึงไม่อยากเกี่ยวข้องเขานีมลไปที่นั่นที่นี่เฉพาะอ,อย่างนี่นะกรุงเทพลูกศิษย์ลูกหานีมนต์ไปกุชลามาติกาบางสกุลเอ้ยย้า้ไปเลยมันไปกี่ขวางเขาไววางเนี่อ,ะอ่ะทิ้งไปน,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 นะความจริงแล้วไม่อยากไปยุ่งนี้แต่พิธียิ่งเลยกว่าจะได้ทําอะไรหนึ่งโหพิธีวาดปิดทำาการรอบด้านออกเมืองศาสนานจะสนัพิธี ทำต้องทําให้จริงให้จังให้ถูกตามเหตุตามผลก็นรู้สึกบุตรท้าแต่หลังได้ถือเป็นกติตัวอย่างอันดีงามนั่นหลักมีกติกนั้นไม่อยู่ที่พิธีใจถ้าพิธีเอาขังได้แท้ได้ขังในสิ่งที่ไม่ขังเก้าในสิ่ง,ใน,งในสถานที่ไม่คันให้มันถลอกปอกเปิกแล้วไม่หายามมาใส่เกิดประโยชน์อะไรครันที่ตรงไหนเ,เก้าที่ตรงนั้นนี่ยิงที่ตรงไหนพิจารณาที่ตรงนั้นนี่แหละเรื่องเสวอกุศลธรรมมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละ นั่งก็ให้สวดยืนเดินนั่งนอนให้สวดกุศลาให้พิจารณาความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองความโง่นั้นำพาให้คนอ่ดรับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทําให้เป็นอย่างนั้นความฉลาดที่กิเลสเสกสรรึ้นมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลด้วยแล้วจะไม่มีเรื่องความถูกความฉลาดเกิดมากน้อยทาไรจะปลดเปลื้องทุกข์คือความโง่นั้นเป็นเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลําดับะ นี่แหละกุศลนอันถูกต้องอันพินาตรงนี้นเหตุตุเปโยอรามณะปฏิโดมันเกิดจากอะไรเหตุโดยดูอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวใจของคนเหล่านี้อย่างพระอัศทิสันแสดงแก่พระสาบบุเยตมะเหตุอุพวาน่ะทหลาเกิดจากเหตุเหตุประโยอะไร,รกเป็นเหตุนะก็ใจเป็นมหาเหตุเนี่ยมันเป็นปัจจัยก็เอ่ยออกไปอย่างนี้ก่อนเนืองเป็นขั้นแหนงไปโดยลำาน่ำดับ ก็าไปจับใจนี้อวิชชาพยาสังคาเขาเลื่อยไปเรยมาทั้งถึงสชมุรโยโหติมันก็ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นชาจยเกี่ยวเนื่องกันออกไปเมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้วกับอวิชชาวตาิวเสสวิราคารันไปเลยจนกระทั่งถึงนิโรโธโหติเน่ดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาทั้งรากแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบไม่ต้องถามมันละมันดับตายด้วยการหมด hey, ถ้าถอนรากจะล,ะละขวัญึ้นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือ ถอนกิเลสจะต้องถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้เลยสวดกันทําไมสวดไม่พิจารณาเหตุพิจารณาผลทำเอาโอ้ยเจ้ามีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนให้คนโง่สวดแ,แบบมึงโง่สวดแบบแบม้คําหนึ่งถามาะอะไรผลนวผลอะไรไม่รงเขาพาทำก็ทำบ้าให้ทำไปเหมือนทำโว้เจ้าสอนคนให้โง่ที่อย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากพุทธหลัก ทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกงแง่ทุกมุมแต่อารามปฏิบัติเอาแบบสุ่มดาวเอาความ,มาง่ายเข้าไปว่ามันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเลือแต่แต่ชื่อมานับถือศาสนาห,หาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่เป็นพิธีที่เฉยเวลาจะหลับจะนอนก็ไหว้พระโปเล,ปล,ปล็โปเล็โปเล็ตโปเล็อารามมโตก็เกือบจะไม่จบจะตายซะก,ก่อนแล้วเนี่ยล้มกรอกลงไปได้วาสั่แล้วก็ดีใจเพียงเท่านั้น นิดหน่อยเพราะนั้นดีใจเราไม่จปฏิเสธนะว่าการว่าอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอสิ่งที่มันจรงม่เรานั้นเราไม่ได้คิด่สิอะไรพาให้ทําอดแอร์ถึงขนาดนั้นคืออะไรนั่นให้เป็นจริงเป็นจังกว่านั้นบ้างไม่ได้หรือนั่นตรงนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อยแล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจังมีงมดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักาศาสนาก็าะาาะจะปรากฏแก่โลกด้วยความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ถึงได้พูดอย่างนั้น နားတော့ဒီကံကနေ